ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ป้ามาแนะนำการทำดอกมะลิจากกระดาษทิชชู่ ป้าเรียกว่ากระดาษทิชชู่หอมแล้วกันนะ จะได้ดู ยกระดับ งานเรามาอีกนิดนึง อุปกรณ์ที่ เราจะต้องมีจำเป็นมากๆก็คือ ฟอร์เทปสีเขียวอ่อน แล้วก็ไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟันนี่ไม้ไม่ไม่จำเป็นต้อง ต้องหัวตัดนะคะ แต่ว่าขอให้เป็นก้านใหญ่นิดนึง เวลาเราร้อยอ่ะอ่ามันจะได้มีพื้นที่ให้เราได้เสียบเข็มเยอะๆ แล้วก็ กาวกาวลาเท็กซ์เดี๋ยวส่วนกาวนี่ป้าจะไปแนะนำอีกทีหนึ่ง เอาตรงนี้ก่อน อ่าป้าใช้ที่ป้าทำให้ดูเนี่ยป้าใช้ขนาดเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ กับเหรียญห้าบาทหรือเหรียญสลึงนะคะ เราจะตัดกระดาษทั้งหมดสองไซส์ ส่วนกระดาษที่ป้าใช้เป็นสกอตหนาสามชั้น ตัวนี้นะคะ เป็นตัวนี้หนาสามชั้น เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ เริ่มต้นเนี่ยให้เราดึงดึงกระดาษมาหนึ่งแผ่น แล้วเราก็ทำการพับ มันจะมีทั้งหมด แบบนี้นะคะด้านนี้นะพับด้าน เรียกด้านกว้างป่ะ นี่พับด้านกว้างให้เท่ากัน เราจะทำชั้นในก่อนนะป้าทับพับไปดูชั้นในก่อน เสร็จแล้วก็ตัดครึ่ง ตัดครึ่งอย่างนี้ แล้วเราก็ เอาด้านถูกอยู่ข้างล่างนะคะ พับครึ่ง พับครึ่ง แบบนี้ พยายามพับให้เท่ากันนะคะรีด เสร็จแล้วเราก็เอาเหรียญยี่สิบห้าตังค์หรือเหรียญสลึงเนี่ยมาทาบ ทาบให้ชิดพอดี อย่างนี้แล้วก็ตัด อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัดแบบนี้ไปจนสุดเลยนะคะ แบบนี้นะ ส่วน ตัวเหรียญห้าแผ่นหุ้มข้างนอก เราจะพับ ด้านยาว เอาด้านถูกไว้ข้างล่างนะคะพับตัวที่เป็นมุมไอเนี่ยไว้ข้างใน พับอย่างนี้พับครึ่ง แล้วก็ตัด แล้วก็แยกออกมาแล้วก็พับอีกครึ่ง ตัด นี่แล้วเราก็เอาเหรียญห้า มาทาบ นี้ ตัด ตัดให้เลยเหรียญขอบเหรียญห้ามานิดนึงก็ได้ค่ะ แต่อย่าให้เยอะมากเนี่ยอย่างนี้นะ อันนี้ก็ชน แบบนี้ แล้วก็ตัดแบบนี้ไว้เยอะๆนะคะแล้วเราค่อยมา มาทำขึ้นดอก ต่อไปป้าจะขึ้นดอกให้ดูนะคะ อ๋ออุปกรณ์อุปกรณ์อย่างนึงคือด้ายไว้มัด นี่นะแล้วก็ จับตัวชิ้นในของเราเนี่ยมา มันจะมีเหมือนกับมีด้านยาวกับด้านกว้างมันไม่เท่ากันนะคะแล้วก็พับ ครึ่งอย่างนี้ พับไปได้ครึ่งอย่างนี้ ให้เท่ากัน เห็นไหมคะแล้วเราก็กด นิ้วกดลง บีบตรงหัวแหลมๆนิดนึงแล้วก็แล้วเราก็เอา แผ่นด้านนอกเนี่ย ใช้แค่แผ่นเดียวพอนะคะ หุ้ม วางให้อยู่ตรงกลาง ให้อยู่ด้านเฉียงนะคะ แล้วเราก็กดให้มุมเนี่ย ของเขาเนี่ยเท่ากัน แล้วก็กดลง แล้วก็หมุนๆนิดนึงไม่ต้องบีบแรงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ ด้าย พัน ดึงปลายให้เหลือเล็กๆน้อยๆพอ ดึง นี่นะคะ ได้แล้วหนึ่งดอก เราก็ทำอย่างเงี้ยทำไว้ เยอะๆก่อนแล้วเราค่อยกลับมาพันก้าน อย่างนี้นะคะดูอีกอันหนึ่งนะนี่ จิ้มพับลงมาให้ได้ครึ่ง กดลง นี่นะคะ แล้วก็หยิบ ใช้แผ่นเดียวพอนะคะ นี่ตรงกลาง ให้มุมแหลมเนี่ยชนกัน ตรงก้านพอดี หุบตรงนี้ลงมา นี่นะคะ แต่งนิดนึง ไม่ต้องกดแรงนะคะไม่ต้องกดแรง เสร็จแล้วเราก็ ได้มาพัน หนึ่งรอบดึง สองรอบ สามรอบแล้วก็ จับเนี่ยอย่างเงี้ย ขาดเลย อีกอันหนึ่งทำให้ดูอีกอันหนึ่ง อย่างนี้นะคะ นี่ บีบนิดบีบเบาๆพอไม่ต้องถึงกับแรงมาก เดี๋ยวทิชชู่เขา ไอ้นี่เกินไปบี้เกินไปดอก จะแฟบ จับงี้ คล้องนี่ก็ได้นี่ แล้วแต่เรา นี่ เราทำแค่นี้นะคะ เสร็จแล้ว ก็ ใช้ฟอลเทป ก่อนใช้ฟอลเทปทุกครั้งนะคะให้ให้เรายืดก่อนนะ ป้าจะให้เขามีความเฉียงนิดนึง นี่ แล้วก็ พัน แล้วก็ม้วนลงมา ประมาณนี้ แล้วก็ตัด ตัดให้เฉียงเฉียง ได้แบบนี้นะคะ พยายามกดตรงนี้ให้แน่นแต่ตรงนี้ไม่ไม่จำเป็นต้องให้กดแน่นมากนะคะเพราะเดี๋ยวเราตอนที่เราถอดเขาเราจะถอดเขาลำบาก ดูนี่นะนี่ ให้ชิดโคนดอกขึ้นไปเลย ม้วน แล้วก็ลดลงมา ตัดเฉียง แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราไปดูขั้นตอนทากาวกันนะ เดี๋ยวมาเรียนรู้วิธีการผสมกาวกันก่อนนะคะ กาวที่ผสมเนี่ย เห็นสีไหม ป้าจะผสม สีเขียว สีเขียวนิดๆกับสีเหลืองอ่อน เป็นสีผสมอาหารนะคะ เป็นสีผสมอาหาร สีเหลืองอ่อน กับ สีเขียว วิธีผสมเนี่ย ให้เราแบ่งกาว กาวลาเท็กซ์เนี่ย ใส่กระปุก ใส่กระปุกก่อนนะคะ แล้วเราก็ให้ใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ย จิ้มลงไปที่สีนิดเดียวพอ อย่า อย่าเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสีเขาจะเข้มไป ให้ใช้ปลายเนี่ย จิ้มไปที่สีก่อนแล้วมา มาคนกับกาว ให้ได้สีที่เราต้องการ ป้าจะผสมให้ออกสีเขียว เขียวนิดๆ เดี๋ยวให้ดู ค่อยๆผสมนะคะ อย่าผสมทีเยอะ สีอะสำหรับสีอะ แต่ส่วนใครถ้าทำเยอะๆก็ให้ผสมทีเดียวไปเลย ใส่กระปุกใหญ่ๆไว้ สีที่เราต้องการจะได้ไม่เพี้ยน นี่ให้ออกโทนสีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากใส่กลิ่นมะลิก็ให้ใส่ไปเลย กลิ่นมะลิก็เป็นกลิ่นมะลิทำ ทำขนมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าป้าไม่ไม่ได้ใส่เพราะป้าจะมีเคลือบเคลือบน้ำยา น้ำยากันน้ำอีกทีหนึ่ง ป้าจะไปใส่ขั้นตอนนั้นนะคะ หรือถ้าใครไม่ไม่ไม่เคลือบน้ำยากันน้ำก็ได้ ก็ให้ผสมกลิ่นมะลิเข้าไปเลย พอวิธีการทานะคะ เราจะทาสองรอบนะ รอบแรกเนี่ย ให้เราทาจากข้างล่างขึ้นไปอย่างนี้ ให้เน้นโคน ให้เน้นโคนดอก ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องทาให้สุดนะคะ เพราะเดี๋ยวอ่ามันกาวกับ เออฟอลเทปกับไม้เนี่ยมันจะติดกัน มันจะแกะไม่ออก ไปอย่างนี้ก่อน รอบแรก ทาอย่างเงี้ยให้เราก็ตากให้แห้ง ตากให้แห้งนะคะ รอบแรกนะ นี้ก็ได้แล้วแต่เราถนัด ได้หมดนะคะแต่ว่าให้เน้นตรงโคนให้มาก กันเขาหลุดจากกันเวลาเราร้อย เวลาร้อยนี่เขาก็จะร้อยเหมือน มาลัยสดนะคะ วัดขนาดวัดอะไรเหมือนมาลัยสด ขั้นตอนร้อยมาลัยนี่ป้าอาจจะยังไม่ได้สอนนะ แล้วก็ทาแบบเนี้ยตากเอาไว้ให้แห้ง ประมาณถ้าแดดดีๆครึ่งวันก็แห้งนะคะ พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมพอเราตากแห้งเสร็จแล้วนะคะ ตากแห้งเสร็จแล้วขั้นตอนเนี้ย พอแห้งอ่าพอรอบแรกแห้งแล้วเนี่ย ใครจะอยากได้ดอกตูม ก็ไม่ต้องทาไม่ต้องทำ เดี๋ยวที่ป้าจะแนะนำต่อไปนี้นะคะก็ใช้ได้เลยทารอบที่สอง แต่ถ้าใครอยากจะให้ดอกเขามีความแย้ม ความแย้มแบบแบบนี้ นี่ ให้มี ปลายดูแย้มๆนิดนึง อย่างนี้นะคะ ก็ ให้ใช้ กรรไกร รอบแรกนะกาวรอบแรกแห้งแห้งแล้วนะคะ ก่อนที่จะทารอบสองเนี่ยให้ใช้กรรไกรเนี่ยอ้าให้สุดเลยนะคะ แล้วเราก็เอาดอกมะลิของเราเนี่ย จับอยู่ให้อยู่อย่างนี้ ให้ไกรอยู่ตรงกลางแล้วเราก็ ตัด ประมาณนี้เห็นไหมคะ เขาก็จะมีลักษณะเหมือนน่ะเหมือนกลีบกำลังจะแย้ม นี่ ต้องอ่านไกลสุดนะคะยัดให้เข้ามาให้สุดอย่างเงี้ย แล้วก็ตัดไป กดให้ประมาณเรากะว่าให้กรรไกรให้อยู่ตรงกลางดอกพอดีแล้วปลายเขาก็จะเข้าอย่างเงี้ยเห็นไหม แบบนี้เห็นไหมคะนี่ เราก็จะได้งานแบบนี้นะ มันจะเหมือนดอกมะลิกำลังจะแย้ม แบบนี้ แล้วแล้วเราก็มาทากาวรอบสอง ก่อนจะทารอบสองนะคะ ให้เราหาอะ อะไรก็ได้ฝาอะไรก็ได้ที่มันสะอาดสะอาดหน่อยนะ อ่ะ กดลงไปนิดเดียวเบาๆ พอให้หัวที่ว่าเราตัดแหลมๆเนี่ยให้เขายุบลงไปนิดนึงพอ เราค่อยทารอบสอง ตอนทารอบสองเนี่ย ให้เราปาดจากหัวลงมา แบบนี้นะคะ นี่ ตากไว้ เห็นไหม ตอนที่เราตัดเนี่ยเขาจะแหลมแหลมนิดนึง ถ้าเราไม่อยากให้เขาดูมีความแหลมมากเราก็ ให้ใช้ ฝาเนี่ยกดเบาๆพอ เขาก็จะปลายที่แหลมๆเขาก็จะ ยุบลงไปหน่อยหนึ่ง เราก็ค่อยทากาวรอบสอง เป็นเทคนิคนะคะ เทคนิคให้ดูเหมือนมะลิแย้ม นี่นะ พอแห้งแล้วเนี่ย ถ้าใครอยากจะเคลือบน้ำยา น้ำยาเคลือบกันน้ำ ก็ ให้จุ่มเคลือบไปเลยนะ ให้แห้งก่อนนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่จำเป็น แต่ตอนผสมกาวเนี่ยอย่าใส่น้ำเยอะนะคะ อ๋อ ป้าลืมบอกว่าตอนผสมกาวเนี่ย กาวเขาจะมีความหนืดให้เราผสมน้ำไปสักนิดนึงนะ แต่ถ้าใครไม่มีตัวเคลือบกันน้ำเนี่ย ก็อย่าผสมน้ำเยอะมาก อย่าให้เขาเหลวมากนะคะ โอเคนะคะ อืม ส่วนตอนร้อยเนี่ย ตอนร้อยมาลัยเนี่ย ป้าอาจจะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าป้าจะทำไหม ป้าจะอัดคลิปให้ดูไหม โอเคนะคะ ใครอยากทำก็ เอาไปลองดูนะ สวยนะคะ เขามันจะเหมือนจริงเลย เหมือนมะลิจริงๆ